สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับพบกับ
เอาเอา
ช่องพลาย ทองคูณนะครับผม
เออป้าหน่อย
ไปเลยไปเลยอย่าเล่นเร็ว
เออป้าเออ
งั้นก็ใส่น้องวรนุยครับชุดป้าแพรครับผม
เออ จ้าเออ เออชุดสวยๆ
ชุดชุดสวยๆครับแต่มัน ยานตรงปอกคอนะครับผมจะเตรียมน้องไปเที่ยวนะครับผมเที่ยวงานช้างนะครับ
เอาเอง
นุ้ยป้านุ้ยเร็วเร็วเร็วป้าเร็ว
ป้าลูกป้าป้าเออ
ไปครับ เดี๋ยวพาน้องเดิน ลองชุดนะครับผม น้องจะเป็นยังไงครับผม
มาแล้วชุดใหม่ด้วย
ว่าเป็นชุดของป้าเพตัวมันใหญ่นะครับผม นี่ครับสวยมากเลยครับผม ให้เรา
ยังปันน่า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 
นี่ผมก็ พาน้องออกเข้ามาเดินเล่นนะครับผม ลองชุดมาลองชุดครับ มายืนรอวัวไปก่อนนะครับน้องตื่นวัวครับผม โน้ยไปเลย วัวมา พี่ฟ้า
พี่เต้ยกดตู้เท้าไข่ฝาดนะ
ผม
มาหน่อย กินใบมาบ้าน
น้องกินใบกล้วยนะครับผม ใบกล้วยรอ วัวไปหมดก่อนนะครับ เราก็จะได้กลับนะครับผมเอาไปที่
เอามีดหน่อยเร็ว
รถเลย
เอาลูกเร็วเอามีดหน่อยเร็ว มีดน่ะ เอามีดพี่เต้ยหน่อยเร็ว มีดเร็วหาต้นกล้วยต้นเร็ว เร็วมีดหนึ่งอัน แป๊บเดียวยืมมีดหน่อยเร็ว
ยืมมีดร้าน
เร็วลูกเร็วมีด เอามีดเลย
ไม่มี
เออมีดที่ไหน <laughs> ไปปะล่ะไปเอามีดมาให้เบาเลย
พอมีหรอก
ไม่มีมีด
บ่มีแต่แววนี่แม่มีดไปนี่แม่มีมีดบ่
มายืมมีดยืมมีดตัดต้นกล้วย มีมีดตัดต้นกล้วยไหม
มา
ดูช้างครับน้องเป็น หลานชายครับผม
นี่กดไว้
เป็นหลานชายนะครับ
เฮ้ย
โอ้อยู่แห้งคอไปนั่นน้อย
มันโมยาวที่
อ่าถอยลูกถอย
มาแล้วครับมา
ใช่ ไปกินแล้ว
นี่เฮ้ยงวงวงวทันได้หมดงวทันได้เบิดทำงัว หอมมาแล้วคุณ
นี่เอามีมาตัดเลยมั้ย ราคาเลย
แป๊บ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 มีไหนพี่ก่อนเร็ว เร็วพี่ฟ้า แป๊บมีไหนพี่ก่อนเร็ว
มีเรื่องละเออ
พี่ตัดต้นกล้วยให้อ่า สาวกินให้อ่าสาวบรนุยกิน รอวัวไว้นะครับรอวัว
อ้าว นี่ชุดให้รามนั่นนี่พอดีเลยนี่
อืม
รามนี่แต่ว่าสั่งไง
เอองัวเอองัว น้องตื่นวัวนะครับผม
อ้าว
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วตะปูตะปูตะปู มามีเนี่ยก็มาเลย
โอ้มีในรีป่ะ
เออ
ใส่เลย แทงเลย
เอา เดี๋ยวผ่าตัดต้นกล้วยให้น้องมาลุยกินนะครับ เอาตอนนี้ก็ตัดต้นกล้วยให้น้องกินนะครับผม ให้หลานชายเอามีดมาให้นะแล้วก็
เลย
ก็จะกลับแล้วครับผมง่วงหมดแล้ว
เลย ไปละฮะ
ไป ใบกล้วยไปก่อน เดินไปกินทางกินไปด้วย
ไปเลย
ไปเลย
ไปไป
ดูภาพปกตาข้างหนึ่ง
ไป
ภาพปกตาข้างหนึ่ง
เลย
อ่าปกตาข้างนี้
ไปไป
ไป
ไปเฮ้ยเร็ว
ไปเร็ว
ไปไป
ชุดใส่น้องครับผมสวยๆนะครับ
มาแต่ว่างัว เฮ้ยไม่อยากไปทำที่นี่
ได้กินของแล้วไม่อยากไปแล้วครับผม ไป เดินข้างน้องไปนะครับ
มืดระบบ อันนี้รักสุด
ไปครับผม
อีกคืออย่างนะ
นี่ครับผม
มันเปื่อนหรอก
ก็
โอ้ยหมดจะเอาปะ
เดิน ออกกำลังกายนะผมลองชุดไปเรื่อยครับผมให้น้องชินกับชุดนะครับ
นี่เขาเยอะเห็นไหม เอาโทรศัพท์มาใส่ให้
มึงอะปกดอกปกตาเบอร์เราดึงขึ้นแน่
ใจปุ้ยใส่ถ่ายคลิปเออใส่ชุดน่ะดีบ่
ฮะ เพราะโอ้เพราะ ดึงขึ้นแน่ปกตามาเลย ปกตาปกตาดึงขึ้นดึงขึ้นไปกินน้ำแพ้ไปน้ำไหม น้องก็ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยครับผม ลองชุดลองชุดไปเรื่อย ว่าน้องจะไปเที่ยวนะครับผมเที่ยวงานช้างนะครับ
ไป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 
ไปครับผม น้องก็จะไปเที่ยวพรุ่งนี้นะครับ
ที่โดน
ง่วงง่วงใหม่เหรอ ฮะ ง่วงใหม่เหรอ
<laughs> งัวใหม่บ่มันตื่นงัวบ่
ตื่น ง่วงใหม่แล้วครับ
เอ้ยตื่นเหรอ
โอ้ง่วงเขาคอแล้วเขาคอกแล้ว
โอ้อ้วนแล้วเว้ย
เอาเอาอันแผ่นแผ่นพับพับใส่ถุงปุ๋ยให้ลุงไว้เลย
งัวอ้วนแล้วตัวนึง
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่
จึงแล้วก็ต้องถุงไว้ทุกคนบ่งามเพราะว่ามันมันยาก
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมน้องบอลเนยครับผมจะไปเที่ยวนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับผมช่วงเช้าครับผม ต่อจากคลิปนะครับ เมื่อวาน วันนี้ก็ ตอนบรรยากาศตอนเช้าครับผมอาบน้ำอาบท่าพาน้อง เที่ยวนะครับผม เที่ยวงานช้างนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วนะครับผม รถดำรถดำ น้องจูเสาอยู่ครับ
อาบได้แต่ของนั่นนะแม่
ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับผม เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องนะครับผมให้น้องได้ไปเที่ยวนะครับผม นี่ก็อาบน้ำอาบท่านะผมแต่งตัวสวยๆนะครับ แล้วก็เตรียมของเต็มรถแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม เตรียมจะออกไปแล้วนะครับไปเที่ยวครับผม น้องเตรียมขึ้นรถแล้วนะครับผมแม่ๆครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะครับผม ไปเที่ยวให้สนุกสนานนะครับ เที่ยวงานช้างนะครับผม
อันนี้เสียง เสียง เสียง
มาท่าน
อ๋อ
เอาขึ้นหนาไปทางนั้นเลยเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับผมก็
เอาว่างไว้บนกระตาแดงนั่นแหละเออแถวนั้นแหละแต่ว่าผืนทางนี้เออ
แต่คลิปนี้นะครับผมก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยครับผมและคลิปนี้ ก็ส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกดกระดิ่งนะครับให้ช่องพลาย ทองคูณนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ทางปลอดภัยครับผม